สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆนะนะน้องๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้เจอกับเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel เช่นเคยนะครับ ก็วันนี้ก็มาหมาย คลองธรรมชาตินะครับ มาตีปลาช่อนนะ และที่สำคัญวันนี้ครับผมใช้เหยื่อเป็นเขียดสดนะครับ เขียดสดกับตะขอเหนือเมฆนะครับ ก็ส่วนวิธีการทำตะขอเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงไว้ท้ายคลิปนะครับ ให้เพื่อนๆได้รับชมนะ ใน การทำตะขอในสไตล์ของเหนือเมฆฟิชชิ่งนะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับผมโอเคนะครับเดี๋ยวมาดูวิธีการใส่เขียดสดนะว่าผมมีวิธีการใส่อย่างไรนะครับ ส่วนตัวตะขอเดี๋ยวผมจะทำให้ไว้ท้ายคลิปนะครับ วิธีการทำตะขอนะโอเคนะครับ วิธีการเกี่ยวตะขอเหนือเมฆนะครับ ดูฮะตัวตะขอบนนะก็เกี่ยวหัวนะฮะ แล้วก็ส่วนตะขอสองอันด้านล่างนะก็มาใส่ที่ขานะ แล้วก็ใส่กันสวะ นะสามที่นะนี่ประมาณนี้นะครับ ตะขอเหนือเมฆนะตะขอเหนือเมฆนะตะขอเหนือเมฆครับสวยๆเลยไซส์สวยๆเลย ครับผลงานตะขอเหนือเมฆนะครับ ผลงานเหยื่อสดนะวันนี้ เป็นตะขอที่ทำเองนะครับก็ ถือว่าใช้ได้นะครับผลงานวันนี้สี่แต้มนะกับปลาช่อนไซส์ใหญ่ๆนะครับ ดูนะไซส์ใหญ่ๆ ก็ถือว่าประสบความสำเร็จครับเดี๋ยวยังไงท้ายคลิปผมจะเอาวิธีการทำตะขอมาลงไว้ให้เพื่อนๆได้ชมนะครับเดี๋ยวผมจะมาแนะนำนะครับวิธีการทำตะขอเหนือเมฆนะตะขอตัวนี้นะครับเป็นตะขอเหยื่อสดนะครับ ก็อุปกรณ์ที่ผมใช้ทำนะก็จะมีครีมสองตัวนะครับเป็นครีมปากแบนอันนึงแล้วก็ปากแหลมอันนึงนะครับ แล้วก็ คัตเตอร์ นะฮะ คัตเตอร์ปุ๊บแล้วก็เป็นลวดดัดนะลวดดัดตัวนี้หาซื้อตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับก็มีขายเป็นเมตรนะ ก็แล้วแต่ร้านนะครับบางร้านก็ขายไม่แพงนะฮะ แล้วก็มีตะขอ ตะขอตูดห่วงนะครับก็วันนี้ใช้เบอร์ห้าเนาะ แล้วก็มีสายยางนะครับตัวนี้เป็นตัวกันสวะนะสายยางกันสวะเนี่ยประมาณนี้นะ ส่วนตะขอที่ผมจะใช้เนี่ยผมจะแกะมาจากกบยางนะครับ เนี่ยพวกกบยาง พวกเนี่ยกบยางเก่าที่ยางมันเสียแล้วนะก็แกะออกมาใช้นะครับหรือว่าใครจะซื้อตัวตะขอก็ได้นะครับก็ ประมาณสัก ยี่สิบบาทนะประมาณนั้นนะครับประมาณนั้นแล้วแต่ยี่ห้อนะ ก็ทำการแกะออกครับ ประมาณนี้นะครับอุปกรณ์แล้วก็มีตัวนี้ครับสาย พี อี นะ สาย พี อี เก่านะครับเนี่ยเอาไว้เอาไว้มัดแบบนี้นะครับครับผมแล้วก็จะมีกาวร้อนนะครับอีกอันหนึ่งเนาะก็อุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับในการทำตะขอนะ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนแรกนะครับในการทำนะครับผมก็ขั้นตอนแรกนะครับก็เราจะมาดัดลวดกันก่อนเนาะก็จะใช้กีมปากแหลมนะครับ ในการ ทำให้มันเป็นห่วงตัวหน้าแบบนี้นะฮะลักษณะนะ ของตัวหน้านะครับก็ ทำการบิดง่ายๆเลยนะครับ ก็จับไว้ตรงปลายนะครับ กะระยะเอานะครับก็ให้เหลือสักประมาณ หนึ่งนิ้วก็ได้นะครับเนี่ยแล้วก็วนเลยครับ ดัดเลยดัดให้เป็นวงกลมนะครับ ดัดปึ๊บ ก็ ประมาณของผมนี่มันอาจจะไม่เป็นวงกลมนะครับอาจจะเป็นสามเหลี่ยมนะเพราะว่าเราไม่มีครีมที่เป็นหัวกลมนะครับก็ใช้วิธีการค่อยๆดัดเอานะครับค่อยๆดัดอาจจะเป็นสามเหลี่ยมนะ <laughs> อาจจะไม่เป็น กลมๆนะฮะอย่างของคนอื่นนะเพราะว่าอุปกรณ์เราไม่ครบนะครับอุปกรณ์เราไม่ครบก็ก็มีแค่ไหนก็ทำแค่นั้นนะครับ นี่ฮะ ก็บิดไปเลย ครีมก็ไม่ดีครับนี่เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ อ่านะฮะเป็นลักษณะแบบนี้นะ เนี่ยถือว่าได้แล้วนะครับ ครับผมพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนาะ เราก็จะทำการหักนะครับตัวนี้ เพื่อให้มาล็อกกับตัว ด้านล่างนะครับ ปึ๊บ ใช้มือเลยก็ได้ครับหักเข้าไปเลย หักให้เป็น เก้าสิบองศาเลยนะ หักให้เป็นลักษณะเก้าสิบองศา ปึ๊บ ครับผมพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วเนาะเราก็จะเอาลวดตัวด้านบนนะครับมา งอเพื่อเราจะวัดระยะนะถ้าจะเอาประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทำการงอเลยนะครับ งอตัวนี้ เพื่อจะพับเข้าหาตัวก้านด้านบนนะ งอไปเลย ชึบ นี่ประมาณอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ ประมาณแบบนี้นะฮะ เราลองเอาตัวล่างขึ้นไปพับด้านบนดูนะครับว่า ว่ามันอยู่ไหม อ่าประมาณนี้ครับครับพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเราก็จะทำการ งอตัวนี้เข้านะครับเพื่อ อ่า เป็นตัวล็อกนะครับลวดด้านล่างนะแต่เรายังไม่เอาให้สนิทนะ อ่าประมาณเข้ามาเป็นลักษณะแบบนี้ก่อนนะครับ ครับผมพอได้ลักษณะแบบนี้แล้วฮะเราก็จะทำการเอาลวดออกก่อนนะเพื่อเราจะใส่ตัวกันสวะนะครับ กันสวะเดี๋ยวเราจะตัดสักสักประมาณเซนหนึ่งนะเซนหนึ่งก็พอนะ ประมาณเซนหนึ่ง ถ้ากลัวไม่ถึงก็เอาสักเซนครึ่งก็ได้นะครับ อ่าพอได้ตัวกันสวะมาปุ๊บแล้วนะครับ เราก็ทำการเนี่ยเสียบเข้าไปในรูเลย นะเสียบเข้าไปในรูแบบนี้นะแล้วก็กดนะครับดึงเข้าไปจึ๊บ แน่ประมาณนี้นะครับ เพื่อเป็นตัวกันสวะนะเพื่อเป็นตัวกันสวะนะครับ แบบนี้ก็ได้แล้วนะครับพอได้ตัวกันสวะปุ๊บ เราก็นำตัวตะขอมาใส่นะครับ ปึ๊บ ใส่เข้าไปในห่วงเลยครับปึ๊บบิดขึ้นมา อ่าได้ลักษณะแบบนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำการ ลักษณะแบบนี้ปุ๊บใส่ตะขอเข้าไปปุ๊บนำลวดนี้ขึ้นมานะครับ เย็บติดตัวนี้เลยจึ๊บ น่าแค่นี้นะครับก็จะได้แล้วนะครับ พอได้แบบนี้ปุ๊บเราก็ทำการบีบตัวนี้บีบตัวนี้นะฮะบีบตัวหัวนี้ให้แน่นเลยนะครับ เพราะมันเข้ามาแล้วนะครับใส่ ตัวตะขอเรียบร้อยนะ ปึ๊บนะครับบีบเข้าไปเลย บีบให้แน่นเลย แน่นี่ครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมขั้นตอนต่อไปก็เราจะใช้สาย พี อี นะครับในการมัดนะ ทำไปทีละขั้นตอนนะครับ มัดตะขอให้ติดกับตัวลวดนะนะครับผมก็มัดง่ายๆเลยนะครับ มัดตะขอให้ติดกับตัวลวดนะในการพันอย่างเดียวเลยครับพัน พันเข้าไปนะครับ ให้แน่นเลยนะ เดี๋ยวเราก็จะใส่ กาวร้อนอีกทีนะฮะ ก็พันหลายๆรอบครับพันเยอะๆ พันให้ล็อกติดไปเลย เพราะว่าตัวนี้ไม่มีผลกับปลากัดนะครับเราเอาไว้ มันมีหน้าที่แค่เอาไว้คล้องกับตัวหัวเขียดนะครับ ประมาณนี้พันเยอะๆเลยครับ ตัวนี้เราจะตัวนี้เราจะไม่ผ่ากาดนะตัวบนนี้เราจะไม่ผ่ากาดครับ เพราะว่า ปลามัน ตอนกัดเนี่ยมันจะกัดตรง ตะขอด้านล่างอยู่แล้วนะครับผมจะไม่ผ่ากาดนะแต่ตัวด้านล่างนี่จะผ่ากาด นะก็ทำการมัดมัดง่ายๆครับเพราะว่าเราใส่กาวร้อนอยู่แล้ว นะฮะ ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่กาดทิ้งไว้นะฮะเพื่อกันนะครับเดี๋ยวมันจะปักมือนะเดี๋ยวเรามาทำขั้นตอนต่อไปครับ พอได้ลักษณะแบบนี้นะฮะขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาทำตัวตะขอ ด้านล่างนะครับเนี่ยเป็นตะขอกบยางนะฮะตัวตัวไหนตัวนี้ตัวนี้นะ ก็ เอาออกมาแล้วนะครับเป็นลักษณะแบบนี้ ผมจะทำการใส่กาดก่อนนะครับใส่กาดในการวัดสักประมาณ เอานี้มาวัดนะ ทบกันก็ประมาณสักสองนิ้วนะฮะ ประมาณสองนิ้ว ประมาณสองนิ้วก็ ตัดเลยนะครับ ตัดมาในลักษณะแบบนี้นะสองนิ้วนะครับ ลักษณะนี้สองนิ้วนะผมก็จะ นำตะขอมาเสียบไว้ตรงกลางนี้นะครับ เพื่อจะทำเป็นตัวกาดนะครับเราจะใส่กาดก่อนนะ จึ๊บเสียบไปเลยครับตรงกลางนะ ระวังมือหน่อยนะครับ จึ๊บ แล้วก็บิดนะให้มันเข้าในตามรูนะครับตามร่องนะ อ่าเข้ามาสัก ประมาณครึ่งมิลก็ได้นะครับแล้วก็ทำการหักออก อ่าในลักษณะแบบนี้นะครับนี่ ปึ๊บแล้วก็ลูดเข้ามาเลยครับลูดเข้ามา ลูดเข้ามาตามตะขอนะ ค่อยๆดึงนะครับตะขอมัน ตะขอเป็นตะขอเก่าเนาะเป็นสนิมนะ ค่อยๆลูดนะครับ ค่อยๆง้างค่อยๆลูด อ่าให้เข้ามาในลักษณะแบบนี้นะครับปึ๊บ นี่ก็จะเป็นตัวกันสวะละเรายังไม่ต้องผ่านะใส่เข้าไปก่อน เพื่อกันตะขออ่าโดนมือนะครับ นี่ใส่ไปก่อน ตัดให้มันเท่ากันก่อนก็ได้ ปึ๊บ เสียบเข้าไป อ่า นี่ฮะในลักษณะแบบนี้นี่เราได้ตัวกาดละปึ๊บ ขั้นตอนต่อไปก็เอาตัวลวดนะครับมาวัดดูว่าเราอยากให้ตะขอสองอันนี้มันห่างกันแค่ไหนนะ ก็กะว่าอันนี้หัวเขียดนะอันนี้ก็ ตีนเขียดเนาะก็ประมาณนี้ก็ จับดูครับก็ วัดปุ๊บแล้วก็บิดขึ้นเลย นะครับ บิดขึ้นในลักษณะแบบนี้ สอดตะขอไปปึ๊บนี่เราดูวัดระยะว่าได้ไหมเออ วัดระยะแล้ว ถ้าได้ก็ ทำการ พับเลยนะครับ ใช้ครีมนะ พับเลย เพื่อจะทำการม้วนนะครับ ม้วนให้มันเป็นตัวล็อกตัว ตะขอนะครับ ครับผมพอได้ลักษณะแบบนี้นะฮะในการล็อกแล้วนะครับเราก็ ผมจะทำการใส่ตัวลูกหมุนไว้หนึ่งตัวนะเนี่ย เพื่อ เนี่ยเผื่อเราจะใส่ตัวใบหลิวนะครับ ถ้าไม่ใส่ใบหลิวก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะ พอใส่มาเอาไว้สักประมาณนี้นะครับ ก็จะทำการงอลวดนะครับกลับคืนนะครับเพื่อเป็นการล็อก ตัวลูกหมุนนะ ปึ๊บกะ กะระยะเอานะครับก็ ประมาณนี้นะ หักขึ้นไปเลย นี่ ครับ พอหักปุ๊บก็ทำการบีบให้แน่นเลยนะครับ บีบ บีบให้แน่นเลย ครับบีบตัวนี้แน่นเลยนะครับ ถ้าเราจะใส่ใบหลิวเราก็เอาสปริงลิงมาใส่นะครับแล้วก็เอาใบหลิวมาติดนะแต่ตอนนี้ผมยังไม่มีสปริงลิงนะครับผมยังไม่ได้ซื้อนะก็ เอาแค่นี้ก็พอนะครับ พอได้ลักษณะแบบนี้ก็ผมทำการม้วนกลับอีกทีนะเพื่อเป็นการล็อกให้แน่นหนานะครับ เพราะเผื่อโดนปลาชะโดปลาอะไรนะครับมันจะ สามารถ แน่นขึ้นนะ ก็ม้วนกลับนะครับ ม้วนกลับให้แน่นๆเลย อ่านี่ครับมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะก็ทำการบิดหน่อยนะครับให้มันตรงกันนะ อ่าประมาณนี้นะครับบิดตัวลวดได้นี่ฮะประมาณนี้นะครับ ก็ขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะใส่ตัวตะกั่ว ไว้หน่อยนึงนะครับเพื่อความหนักนะ ก็เวลาตีจะได้ตีไกลนะครับ แต่นะ ก็ใช้การยกปลายคันเอานะครับถ้าอยากให้เหยื่อมันลอยนะผมจะยกปลายคันขึ้นนะครับ เพื่อให้เหยื่อลอยนะ ก็ สร้าง action เอาเองนะครับตัวนี้ เพราะว่าเราใช้เขียดสดอยู่ละมีกลิ่นคาวแน่นอนนะประมาณนี้ครับ แค่นี้ก็ถือว่า โอเคแล้วครับ เสร็จละ ปึ๊บ ปึ๊บ ใส่เข้ามา อ่า เนี่ยเสร็จแล้วครับ ตะขอ เหนือเมฆนะครับก็ ใช้เขียดสดนะฮะนี่ฮะเสร็จเรียบร้อยครับตะขอเหนือเมฆครับ เนี่ยประมาณนี้วันนี้ใช้ได้ผลนะครับโอเคครับได้แบบนี้ปุ๊บแล้วก็ใส่กาวนะครับใส่กาว ใส่กาวเข้าไปเลย ให้เยอะหน่อยนะ ปึ๊บ ข้างล่างนี่ผมจะไม่มัดนะครับไม่มัด ปล่อยไว้อย่างนี้เลยครับเป็นงานดิบๆนะ ก็ใส่ กาวเข้าไปเลยครับไม่ต้องมัดอะ ใส่กาวเข้าไปเลยนะครับ อืมนี่ครับ นี่ครับเสร็จแล้วครับตะขอเหนือเมฆครับเนี่ยประมาณนี้นะฮะสวยงามนะฮะอันนี้เอาไปใช้มาวันนี้ครับเนี่ยตัวนี้นะฮะใช้ได้จริงนะครับโอ้ได้ผลด้วยนะครับ ก็เลยมาทำให้เพื่อนๆดูนะครับวิธีการทำนะฮะก็บอกไว้ข้างต้นแล้วนะครับก็ตัวนี้ไม่ได้ทำขายนะครับทำใช้เองนะครับอาจจะไม่ค่อยสวยนะเราเน้นใช้งานนะฮะเน้นใช้งานจริงนะ นะฮะประมาณนี้นะครับก็ยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเหนือเมฆ ฟิชชิ่ง Channel ด้วยนะครับผม